อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้เด็กๆมาเคลื่อนไหวพร้อมคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม เวลาที่เด็กๆเดินนะคะ ให้เด็กๆเดินต่อเท้า ช้าๆ เป็นเส้นตรงนะคะ กางแขนออกเพื่อการทรงตัวที่ดี เด็กๆลองดูคุณครูนะคะ แล้วเด็กๆทำตามนะลูก เดินไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหมาย เสร็จแล้วให้เด็กๆเดินถอยหลัง กลับเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆยังไม่คล่อง เด็กๆยังไม่ต่อเท้าก็ได้นะคะ แต่ให้ลองฝึกเดินถอยหลัง โดยกางแขนออกและทรงตัว เดินถอยหลังแบบนี้ตามคุณครูนะลูก ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหมายเช่นเดียวกันค่ะ มาชาอัลลอฮ์ กิจกรรมเดินทรงตัววันนี้จบลงแล้ว แต่การฝึกฝนของเด็กๆยังไม่จบ เด็กๆสามารถฝึกเดินต่อเท้าทรงตัวเป็นเส้นตรงเหมือนคุณครูได้นะคะ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูได้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ